วัสดีครับผมมาลองเสียงเครื่องเล่นซีดีนะครับ Marantz นะครับเป็นรุ่น DV 9500นะครับผมนี่นะฮะน่าจะเป็นทองสวยหรูหราครับนี่นะฮะ receiver ที่ใช้เป็น Denon ครับผมเป็น AVC 3890ครับเนี่ยฮะลดเสียงเพิ่มเสียงครับ นี่นะลำโพงที่ใช้เป็น BW ครับ DM 601 S3 ตัวนี้ครับ ขออนุญาตฝากร้านนี้ครับ LINE Facebook นะฮะช่องทางติดต่อครับร้านเปิด9:30 นปิด5 โมงเย็นร้านอยู่ทุกวันศุกร์นะครับผม เดี๋ยวมาดูลูกเล่นครับนี่ฮะอันนี้ใช้แผ่น write นะครับที่ลองนะแผ่น write แผ่นแท้อ่านหมดนี่ next นะฮะ นี่นะฮะ next อ่านไวนะครับปกติเลยเนี่ยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นรีโมทของเขานะครับผม นะฮะกดหมายเลขก็กด enter ได้เลยนะฮะ นี่นะฮะ กดเลขหนึ่งกด enter นะฮะเนี่ยฮะเสียงดีมาก อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตลองเป็นแผ่นแท้เนาะ นี่นะครับ อ่านทุกแผ่นนะฮะ นี่นะครับ กด play ครับ สภาพสวยครับไม่มีตำหนินะฮะ นี่แผ่นแท้นะครับ นี่นะฮะอ่านไวนะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะฮะ ทุก Input นะฮะ Output ลองหมดแล้วใช้งานได้ปกตินะครับผมนี่นะสภาพสวยนะครับด้านหลังนะ
ฉันขี่ไอ้ทุยวิ่งลุยท้องนา
นี่รุ่นครับ นี่นะ
ฉันคนบ้านป่าหน้าตาเหมือนโจร แต่งตัวก็เชยหนักหนา
โอเคครับผมสวยมากเสียงดีมากครับผมขอบคุณครับ
ดูหน้าดูตาคนแต่งตัวต่อให้ตะโกนเธอก็ไม่มา เธอขี่รถ